นักบุญแห่งล้านนาไทย เสนอ ตอนที่สามเรื่อง ความผิดครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่สาม ความผิดครั้งแรกพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ในเวลานั้นทางฝ่ายบ้านเมือง โดยมีเจ้าหนานบุญเติงเป็นนายอำเภอลี้ ทางฝ่ายคณะสงฆ์มีพระครูมหารัตนากรมหาอินทร์วัดลี้หลวงเป็นเจ้าคณะแขวงลี้ จะด้วยเหตุผลประการใดไม่ทราบทางอำเภอ และเจ้าคณะแขวงลี้เกิดความรู้สึกไม่พอใจครูบาศรีวิชัยเป็นอย่างมาก อาจเป็นเพราะความอิจฉาริษยา หรืออาจเป็นเพราะเคยเป็นคู่เวรคู่กรรมกันมาแต่ปางก่อนก็ไม่อาจทราบได้ พอครูบาศรีวิชัย มีชื่อเสียงขึ้นมา ก็เกิดตั้งข้ออธิกรณ์กล่าวหาอย่างร้ายแรง คือหาว่า ครูบาศรีวิชัย ซ่องสุมกำลังคนคิดจะเป็นกบฏต่อบ้านเมือง ซึ่งสมัยนั้น ทางมณฑลสยามกรุงเทพมีความหวั่นเกรงเรื่องนี้อยู่ แต่ไม่ใช่เกรงต่อครูบาศรีวิชัย หากเกรงกลัว ต่อคนพายัพทั้งหมดจะเป็นกบฏ ซึ่งความระแวงนี้เพิ่งจะเลือนหายไปหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศไทยแล้ว แต่หายไปจริงๆนั้น หลังจากเสร็จสิ้นสงครามโลกครั้งที่สองไปแล้ว ครูบาศรีวิชัยท่านไม่ทราบว่าคำที่ชาวบ้านชาวเมืองร่ำลือต่างๆนานาไปเอง เกี่ยวกับตัวของท่านนั้นจะทำให้คนอื่น ได้รับความเดือดร้อนหรือโกรธแค้นในตัวท่านเพราะการทำงานของท่าน ไม่ได้ปรารถนาหรือโอ้อวดตัวเองแต่ประการใด แต่ปรารถนาปฏิบัติหน้าที่ของสงฆ์ด้วยเหตุด้วยผล และส่วนรวมเป็นหลักประจวบกับระยะนั้น ศิษย์วัดบ้านปางมีมากขึ้น ซึ่งท่าน ก็ได้อบรมสั่งสอน จนเห็นควรบรรพชาเป็นสามเณรได้ จึงได้มีหนังสือขออนุญาตบรรพชาสามเณร ต่อพระครูรัตนากร วัดลี้หลวงซึ่งคงเป็นเจ้าคณะแขวงลี้พร้อมทั้งนิมนต์ท่านมาเป็นพระอุปัชฌาย์ ในการเตรียมการบวชสามเณร ทางอำเภอลี้ท่านบอกว่า จะอนุญาตให้ ซึ่งครูบาศรีวิชัย ท่านก็ได้จัดเตรียมการต่างๆเอาไว้แล้วรอวันที่ทางอำเภอจะอนุญาต แต่ก็เงียบหายไปวันเวลา ก็จวนจะเข้าพรรษาเข้ามาทุกที เห็นว่าถ้าจะเสียงานใหญ่ ที่ศรัทธาเตรียมและตั้งใจเอาไว้ จนกระทั่งจวนเข้าพรรษา ครูบาศรีวิชัย ก็เลยจัดเป็นพระอุปัชฌาย์บวชสามเณรเสียเอง เป็นช่วงคณะสงฆ์ขึ้นกับทางกรุงเทพ เมื่อเป็นเช่นนี้ ทางอำเภอ ได้ตั้งข้อกล่าวหาท่านว่า เป็นพระอุปัชฌายะเถื่อน ทางอำเภอ ได้นำตำรวจมาจับกุมท่าน ที่วัดบ้านปาง ครูบาศรีวิชัยถูกจับกุมตัวไป อย่างวัดลี้หลวงตำบลลี้อำเภอลี้เมืองลำพูน ซึ่งเป็นวัดเจ้าคณะแขวง ชาวบ้านศรัทธา ตลอดถึงชาวป่าชาวดอย เมื่อทราบข่าวต่างแสดงปฏิกิริยาไม่พอใจทางการ เพราะมองเห็นการกระทำของบ้านเมือง และคณะสงฆ์ไปในทางกลั่นแกล้งความมีชื่อเสียงของครูบาศรีวิชัยต่างพากันหลั่งไหลไปที่วัดลี้หลวง อันเป็นที่กักขังครูบาศรีวิชัยเอาไว้ ทางนายอำเภอ และเจ้าคณะแขวงเห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่ ไม่อาจจะตัดสินได้ กักกุมตัวครูบาศรีวิชัยไว้ สี่วันสี่คืน ทางวัดลี้หลวงเกรงว่าจะเกิดจลาจลขึ้นได้ จึงได้ส่งตัวครูบาศรีวิชัยเข้าสู่เมืองลำพูน สมัยก่อน ในตัวเมืองลำพูนถือว่าเป็นเมืองใหญ่ ส่วนชานเมืองรอบนอก เป็นชนบท ยังไม่มีความเจริญ เจ้าหน้าที่นำตัวครูบาศรีวิชัย มาที่วัดเชียงยันตั้งอยู่ในบริเวณสังขาวาส วัดพระธาตุหริภุญชัยปัจจุบันเป็นเพียงคณะเชียงยันเท่านั้น และเป็นที่ตั้งโรงเรียนเมธีวุฒิกรเพื่อพิจารณาโทษขณะนั้น ท่านมีอายุได้สามสิบปี เมื่อครูบาศรีวิชัยถูกกุมตัวเข้าเมืองลำพูนซึ่งเวลานั้นพระครูยานมงคลฟูวัดมหาวันลำพูน เป็นเจ้าคณะจังหวัดลำพูน ได้พิจารณาตามข้อกล่าวหา การไต่สวน ครูบาศรีวิชัยยอมรับว่าท่านทำตัวเป็นพระอุปัชฌายะจริง โดยบวชพระภิกษุสองรูป และสามเณรแปดรูป โดยไม่มีการแต่งตั้ง ผิดพรบสงฆ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก แต่ได้กระทำไปเพราะเวทนากุลบุตรที่หมายเข้าสู่ผ้ากาสาวพัส ซึ่งเป็นความผิดจริงก็ยอมรับผิดด้วยความยินดี เจ้าคณะจังหวัดลำพูนได้พิจารณาเห็นว่า ครูบาศรีวิชัยกระทำไป ด้วยความบริสุทธิ์ใจปราศจากอคติ เพราะปฏิบัติตามแบบของสงฆ์ ที่เคยปฏิบัติมาแล้วในการก่อน ซึ่งท่านยังไม่เข้าใจในระเบียบของสงฆ์ในปัจจุบันจึงยกโทษให้ ไม่เอาผิดเพียงแต่กล่าวตักเตือนให้อยู่ในกรอบของกฎหมายอย่านิยมกฎหมู่ เมื่อครูบาศรีวิชัยพ้นความผิด ศรัทธาประชาชนผู้เคารพเลื่อมใส ต่างปิติยินดีเป็นยิ่งนัก และเมื่อออกพรรษาไปแล้วครูบาศรีวิชัยท่านก็เดินทางสู่วัดบ้านปาง พร้อมด้วยสานุศิษย์เป็นจำนวนมากต่างชื่นชมยินดี เหตุการณ์เรื่องราวของครูบาศรีวิชัยช่วงนั้นก็ถูกร่ำลือออกไปอย่างกว้างขวาง ความผิดครั้งที่สอง หลังจากเหตุการณ์ครั้งแรกผ่านไปได้เพียงสามปี เจ้าคณะแขวงลี้คือพระครูมหารัตนากรได้มีคำสั่งให้เจ้าอาวาสวัดต่างๆที่อยู่ในแขวงของตนไปประชุมที่วัดลี้หลวง เพื่อจะแจ้งและซักซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับพระราชบัญญัติสงฆ์เพื่อจะได้ถือปฏิบัติเป็นแนวทางเดียวกันต่อไป ในช่วงระยะเวลานั้น เป็นระยะเวลาที่ครูบาศรีวิชัยปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน จึงลืมไปประชุม และยังมีเจ้าอาวาสอีกหลายวัดในตำบลแม่ตื่นไม่ได้ไปประชุมด้วยสมัยนั้นระยะทางจากวัดบ้านปางมาวัดลี้หลวงเกือบสี่สิบกิโลเมตรและต้องผ่านป่าพงดงทึบใช้เวลาเป็นวันๆจึงจะถึง เมื่อเจ้าคณะแขวงลี้พร้อมกับเจ้าหนานบุญเติงนายอำเภอ ซึ่งคอยจ้อง หาทางเอาผิดครูบาศรีวิชัยอยู่แล้วทราบว่าครูบาศรีวิชัยลืมไปประชุม พร้อมกับหลายวัดในตำบลแม่ตื่น ก็ตั้งข้อกล่าวหารุนแรงให้แก่ครูบาศรีวิชัยทันที หาว่าเป็นกบฏในพุทธจักร ยุยงพระวัดอื่นๆกระทำการกระด้างกระเดือง ต่อการปกครองสงฆ์ นำตัวครูบาศรีวิชัยเข้าเมืองลำพูนอีกครั้ง เมื่อครูบาศรีวิชัยถูกตั้งข้อกล่าวหาดังกล่าวอีกครั้งและถูกนำตัวเข้าสู่เมืองลำพูน เพื่อให้เจ้าคณะเมืองลำพูน และจังหวัดลำพูน ได้พิจารณา ตามข้อกล่าวหาของเจ้าคณะแขวงลี้ เมื่อได้ไต่สวนสอบสวนข้อเท็จจริง จากครูบาศรีวิชัย ซึ่งท่าน ได้เล่าความจริงให้ฟังว่า ท่านเองเพลิดเพลินกับการวิปัสสนากรรมฐาน จนลืมวันเวลานัดหมาย ด้วยเหตุดังกล่าว จะเอาเวลาที่ไหนไปยุยง ปลุกระดมพระวัดอื่นๆได้ อีกประการหนึ่งการขาดการประชุมสงฆ์ในครั้งพุทธกาลก็ไม่ปรากฏว่าพระพุทธองค์ทรงเอาผิด คณะกรรมการสงฆ์ผู้ไต่สวนใช้เวลาในการไต่สวนสามสิบวัน เห็นว่าเป็นความจริงตามที่ครูบาศรีวิชัยกล่าว และถือว่าเป็นเรื่องที่หยุมหยิมไม่มีสาระ จึงปล่อยตัวครูบาศรีวิชัยกลับสู่วัดบ้านปางอีกครั้งหนึ่ง ความผิดครั้งที่สาม ต่อมาหลังจากนั้นไม่นานนักเจ้าคณะแขวงลี้ก็ออกคำสั่งให้ครูบาศรีวิชัยนำพระภิกษุสามเณร ไปประชุมรับฟังข้อชี้แจงเกี่ยวกับพระราชบัญญัติสงฆ์อีกครั้งแต่ครั้งนี้ครูบาศรีวิชัย ได้ถือเอาคำตัดสินของคณะสงฆ์เมืองลำพูนที่เคยตัดสินไว้ว่าการขัดคำสั่งไม่ไปประชุมสงฆ์ไม่มีความผิด ซึ่งก็เหมือนเช่นเคยเจ้าคณะแขวงลี้ได้ตั้งข้อกล่าวหาครูบาศรีวิชัยขึ้นอีก ในที่สุด ครูบาศรีวิชัยก็ถูกควบคุมตัวส่งเมืองลำพูนอีกครั้ง บรรดาชาวบ้านศรัทธาสานุศิษย์ตลอดถึงชาวเขาชาวดอย ผู้ที่เคารพเลื่อมใสในครูบา ยกขบวนติดตามครูบาศรีวิชัยไปเมืองลำพูนเป็นจำนวนมาก ต่างมุ่งไปสู่วัดมหาวันอันเป็นวัดเจ้าคณะจังหวัดลำพูน ประธาน ในการสอบสวนครูบาศรีวิชัยในครั้งนี้คือ พระครูยานมงคล เจ้าคณะจังหวัดลำพูนคนเดิม ที่เคยไต่สวนครูบาศรีวิชัยเมื่อครั้งก่อน คณะกรรมการสงฆ์ประกอบด้วยพระชั้นผู้ใหญ่ ในที่สุดก็ลงมติให้ หนึ่ง ให้ถอดถอนพระศรีวิชัยออกจากเจ้าคณะหมวด ลงมาเป็นพระลูกวัดธรรมดา สอง ให้กักตัวอยู่ที่วัดพระธาตุหริภุญชัย มีระยะเวลาหนึ่งปีเพื่อให้ศึกษาพรบสงฆ์ เมื่อท่านได้รับโทษตามที่คณะกรรมการสงฆ์ได้ลงมติไว้ แทนที่ครูบาศรีวิชัยจะเสียอกเสียใจแต่ครูบาศรีวิชัย กลับน้อมรับโทษด้วยอาการอันสงบนิ่งและยิ้มแย้มแจ่มใส ตามปกติประหนึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขณะที่ครูบาศรีวิชัยถูกกักขังอยู่วัดพระธาตุหริภุญชัย จากวัดที่เคยเงียบเหงากลับกลายเป็นวัดที่คึกคัก มีประชาชนพากันมานมัสการกราบไหว้ครูบาศรีวิชัยไม่ขาดสาย บ้าง ก็ขนข้าวปลาอาหาร บ้างก็นำเครื่องทยทาน มาถวายครูบาศรีวิชัยอย่างล้นหลาม ทำให้พระทั้งวัด ได้รับการเผื่อแผ่ ต่างมีความยินดีปรีดาไปด้วย เมื่อครบกำหนดหนึ่งปีบริบูรณ์ศรัทธาประชาชน ผู้เคารพเลื่อมใสครูบาศรีวิชัยต่างยกขบวนมารับและแห่แหนครูบาศรีวิชัยกลับสู่วัดบ้านปาง ขณะนั้นท่านครูบา ท่านอายุได้สามสิบสามปี ส่วนทางวัดบ้านปาง ชาวบ้าน ศรัทธาประชาชนชาวเขาชาวดอย ผู้คนหลายเชื้อชาติต่างภาษาต่างพร้อมใจกัน จัดงานฉลองการกลับมา ของครูบาศรีวิชัยเป็นการใหญ่ ในขณะเดียวกัน ทางด้านเจ้าคณะแขวงลี้ และเจ้าหนานบุญเติงในอำเภอลี้ ต่างแสดงความไม่พอใจ ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยิ่งนัก